วันนี้เราจะมาทำชุดน้องแมว
น้องแมวในดงดอกไม้ค่ะ
อ๋อ เอาไว้เป็นของขวัญเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ Balloon Art DIY ทำเองได้
ง่ายจัง
ง่ายจัง <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วรรณค่ะ
พบกับพวกเรานะคะจาก Balloon Art DIY
D I Y
วันนี้เราจะมาทำชุดน้องแมว
น้องแมวในดงดอกไม้ค่ะ
อ๋อ เอาไว้เป็นของขวัญเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ เป็นของขวัญของประดับ
นี่เขาจะเรียกว่า wrap around
มี wrap around หนึ่งตัวนะคะ เป็นรูปแมว แล้วก็มีกระดาษห่อของขวัญด้วย
ค่ะ
มีกระถางด้วย
มีลูกโป่งเส้นยาวๆแล้วก็
มีลูกโป่งเส้นยาวๆ แล้วก็มี Oasis Oasis นี่คือ
เป็นแบบแห้งค่ะ
แบบแห้ง Oasis
แบบแห้งจะเป็นสีน้ำตาล
ถ้าแบบน้ำอ่ะ
จะเป็นสีเขียวๆค่ะ
เป็นสีเขียว
อันนี้คือ wrap around
เราก็ไม่ต้องใส่น้ำ
ตัดแบบพอดีแล้วก็กดมันลง แต่บางคนเขาก็ใส่กาวร้อนนะคะ
จริงๆควรจะใส่กาวร้อน เพราะว่าข้อดีเลยอ่ะ ถ้าเราอ่ะเอา Oasis ใช่ไหมตัดใส่กระถางให้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่ใส่กาวบางทีเราจัดเซตเรียบร้อยเสร็จถือออกไปหลุด
ใช่
สดๆเลยนะคะ พี่วรรณสอนสดๆเลย
สดมาก
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยอ่ะ ชุดน้องแมวเป็นกระถางนะคะ ก็ใส่ด้วยกระถางว่างๆอะค่ะ กระถางประมาณสัก สองสาม นิ้วอะเนาะ
ใช่ใช่
เวลาเรามีตัว wrap around อะค่ะ หรือว่าตัวตุ๊กตาก็ได้ เพื่อสร้างความสนใจให้กับเด็กๆอะค่ะ คือถ้าเป็นลูกโป่งเฉยๆจัดเป็นช่อมันก็สวยงาม
ใช่
แต่ถ้ามันมีแบบตัวกระตงการ์ตูนหน่อยอย่างเงี้ย เด็กๆก็จะแบบวิ่งมาเกลียวกราวเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ พอเป่าน้องแมวแล้วเนี่ย พี่วรรณก็แอบทำเลย ไม่ ไม่บอกไม่กล่าวใคร
สกอตเทป
เออ ก็คือมีตัวแมวแล้วก็มีสกอตเทป
แต่มันเป็นอย่างนี้นะ ติดให้มันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เสร็จแล้ว
แล้วก็ทำดอกไม้
ค่ะ ทำดอกไม้กี่ดอกคะ
สองดอกก็พอไหมคะ
วิธีทำดอกไม้นะคะ ก็เป่ามัดช้าๆนะคะพี่วรรณ ช้าๆหน่อย <laughs> มีคนทางบ้านบอกบอกว่า พี่วรรณทำเร็วจังเลย ทำดอกไม้ก็บิดไปทีละกลีบทีละกลีบนะคะ
ใช่ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย น่ารักอ่ะ ทำดอกไม้สองดอกติดกับน้องแมวอะค่ะ คือการทำกระถางดอกไม้อะค่ะ เราจะเอาดอกไม้ปลอมๆก็ได้ ดอกไม้สดก็ได้ ดอกไม้ลูกโป่งก็จะสนุกหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ ก็เป็นกิจกรรมของคนในครอบครัวค่ะ
วิธีการทำก็คล้ายๆกันค่ะ
ค่ะ ดอกไม้ปลอมก็ซื้อดอกไม้มาแล้วก็เสียบเลยเสียบเลยแต่มันก็จะดูแบบ
ปักได้เลยใช่
แบนๆเนาะ อันนี้ดูพองๆเนาะ มีก้านจุกลูกโป่งด้วยนะคะ
อันนี้
ประคับประคองเขาให้แข็งแรงเพื่อที่จะเสียบกับโอเอซิส จริงๆแล้วอ่ะตัวกระถางเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หลายแบบ พี่ไก่ตั้งใจว่าจะทำแบบมีแบบหลายหลายทรง แล้วก็มีหลายขนาดเพื่อที่แบบทุกคนจะได้เอาไปทำเองได้
ใช่ วัดก่อนนะคะวัดก่อน
วัดยังไงคะวิธีการวัด วัดว่าเวลาตัดตัวก้านแล้วอ่ะเสียบเข้าไปไม่ทะลุกระถาง <laughs> จริงๆก็คือเราต้องการระดับให้มันไม่สูงเกินไปนะคะ อืม
น่ารัก
ค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้มาอีกดอก
ตรงนี้
นี่ ความที่ว่ากระถางมันเล็กนะคะ เราก็เลย ต้องตัดกระดาษให้มันพอเหมาะกับกระถางของเรา
แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะคะ
อ่า ทำเองชมเอง
อุ้ยกระดาษหวานมาก
เป็นกระดาษลายจุดหาซื้อได้ตามไชน่าทาวน์ เอาอีกสักชั้นนะคะ
ค่ะ
ไอตัวแมวเนี่ยมันมีลายจุด เราก็เลือกสีของกระดาษให้มันดูสอดคล้องกัน
ใช
แล้ววัน่นี้เรามีความตั้งใจว่าเราจะทำสีพาสเทลค่ะ สีหวานๆ
ค่ะ ใช่
ก็จะไปเลือกกระดาษสีหวาน
ค่ะ
หวานไปหมดเลย
แหววแหวว
ค่ะ
แหววแหวว
แล้วก็เอาอะไรมัดคะ
ลูกโป่ง
ใช้ลูกโป่งยาวๆเนี่ยแหละค่ะ เอามามัด มีเวลานั่งทำ ทำได้ทั้งวันนะของพวกนี้นะ
ใช่
จริงๆทำเร็วไหม ปกติทำเร็วไหม
ทำเร็วค่ะ
สิบนาทีก็เสร็จแล้วอันหนึ่ง
ค่ะ
ก็อย่างกรณีที่แบบปัดฉิมเนาะ
ใช่ปัจฉิม
ปัดฉิมแล้วก็แบบเด็กๆรับปริญญาเล็กๆเด็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
วันเกิดเด็ก ค่ะ ใส่โบไหมคะ
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่วรรณ
ถ้าขายก็ประมาณร้อยร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
สั่งสั่ง Balloon Art ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
เซตแบบเนี้ยร้อยห้าสิบบาท น้องสิบคนก็แค่
พันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยบาท โทรมาแป๊บเดียวชั่วโมงครึ่งพี่วรรณทำเสร็จ <laughs> เห็นไหม น่ารัก
มีน้องมีน้องในทีมทำได้หลายคนแบบนี้มัน
ใช่ใช่ ก็เสร็จแล้วเนาะชุดน้องแมวเนาะ
ทำได้ง่าย ค่ะ
ง่ายไหม ทำเองได้ไหม โอ้ตกลงของเราชื่อรายการว่า Balloon Art DIY ทำเองได้
ง่ายจัง
ง่ายจัง <laughs> โอเค งั้นพี่ไก่กับพี่วรรณสองคนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ